ครับก็ขอสวัสดีครับ พี่ๆน้องๆครับ วันนี้เฮาก็เจอนี่นะครับ ครับผมทิดโป้คนบึงเนียมครับมื้อนี้ก็ สิมาบอกครับมาบอกเลขเด็ดครับเลขเด็ดงวดนี้พารวยอีกครับ งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเนาะก็สิบ่กี่มื้อแล้วครับเนาะ ครับ การเลขเด็ดที่ว่านี่ก็ในนิมิตฝันนะครับก็ฝันคือเก่าแหละครับพี่น้องคือจังคลิปที่มันผ่านมาแหละครับ วันนี้อาจสิฝันช้าจักหน่อยเนาะ ก็ฝันว่า มีครับมีเอ่อมอเตอร์ไซค์นะครับบิ๊กไบค์เนาะครับ แล่นมาด้วยความเร็วนะครับบู๊ดมาด้วยความเร็วเลยครับเร็วจัดเลยครับ มาแล้วก็มาฮอดแล้วครับ มาล้มลงครับล้มลงต่อหน้าเนาะครับเนาะ ครับ ล้มลงปุ๊บแล้วก็ผู้ขับก็บ่เป็นหยังหรอกครับ ก็จับมอเตอร์ไซค์ได้ก็ ขับไปต่อนะครับ แต่ว่าครับล้มลงแล้วผมก็พอดีไปเห็นเนาะครับเนาะ ไปเห็นว่าคือว่าเกี่ยวกับรถคนข้างบ้านครับเป็นคนข้างบ้านครับ คนข้างบ้านผม บัดนี้ผมตอนตื่นเช้ามาแล้วครับเนาะผมก็เลย ไปเบิ่งเลขทะเบียนเพิ่นเนาะครับ เลขทะเบียนรถคันนี้ก็จะมีสี่ตัวครับมีสี่ตัว ครับฟังดีนะครับพี่น้องมีสี่ตัวนะครับก็จะมีครับ ครับตัวแรกเนาะครับเนาะตัวแรกก็จะเป็น ครับ สองศูนย์ครับ สองศูนย์นาะครับเนาะ ครับสำหรับคู่ที่สองมาก็จะเป็น ครับ แปดแปดนาะครับเนาะแปดแปด นี่ครับ แปดแปด สองศูนย์แปดแปดครับ แล้วก็สิมีครับมียายนะครับเนาะยายเพิ่น เพิ่นก็มา มามามาโรงพยาบาลเนาะครับเพิ่นมาโรงพยาบาลศูนย์เนาะครับพอดีผมเฮ็ดงานอยู่หั้นแล้วก็บอกฟังว่า นิมิตฝันคือกันครับแล้วฝันเห็น คนสามคนครับ คนสามคน บัดนี้ คนสามคนนั่นก็ พอดีครับ คนสามคนก็ถูกเอาไม้ตีหัวครับทั้งสามคนเลยครับเลือดอาบตัวเลยครับ บาดนี้ครับเราก็เลยตีว่าตัวนี้ครับเราว่า สิเป็นตัวนี้ครับ สิเป็น ครับตามตำราแล้วครับก็สิเป็นสาม ก็สิมีศูนย์ครับ ศูนย์ห้าครับ นี่ครับ ก็สิได้มาตัวนี้เนาะครับเนาะ เลขสามตัวนะครับนี่ สามศูนย์ห้า สำหรับผมฝันนี่ก็สิได้สองศูนย์นะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะครับแล้วก็มาแปดแปดครับ ครับรถคนข้างบ้านเลยครับฝันเกี่ยวเพิ่นอันนี้ก็ย้ายแล้วมาโรงพยาบาลแล้วครับเราก็มาบอกฟัง ว่าเราฝันว่าเห็น ผู้ชายสามคนนะครับถือไม้ตีหัวนะครับเลือดแตกเรียกแตกออกจากหัวนะครับท่วมตัวนะครับ ครับก็สิตีไปจังซี่แล้วครับสามศูนย์ห้าเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง ก็ นี่ครับ เด็ดเลยครับนี่เด็ดแน่นอนครับ ถึงจะฝันซากะให้เด็ดคือกันครับงวดนี้งวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อย หกสิบสามเนาะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้า พี่น้องถือใจก็กดติดตามครับ กดติดตามนะครับเนาะพอจะกดติดตามปุ๊บแล้วก็มีคลิปดีๆก็จะขึ้นนะครับ กดกระดิ่งนะครับ มากระดิ่งนะครับบ้านเฮาเอิ้นนะครับกดติดตามกดมากระดิ่ง แล้วก็กดถูกใจนะครับเนาะอ่าพี่น้องครับถูกใจก็ ขอจบคลิป เอ่อใบหวยนะครับ ลงเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับ โชคดีครับในที่วันที่หนึ่งนะครับเนาะพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามกราบสวัสดีครับ